บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุจัสสาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสติ นายกาสพเพปฏิติตาไมหังมัตตเกเตมนุสราเสสีปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหัง วเรสภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาลีปุตโตจทาคินีโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลันโนจวามเกทาคิเนสวนีไมหัง อาสุงอานันทราหโรกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมนุปิงโค มุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาจะอุปลีนันทสีวลีเทระปัจจะอิเมชาตานาลาเตติลกามามะสีสาสีติมหาเถระวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิมีนิตสุตกังทัจจัขังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมาลกังขันธโมระตปิตจจะอาตานา ติยสุตตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปการิสัญญตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปารังละลากตาวาตปิตตะ ทัสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัตตวาอเสสามินียังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ สัมพุทธปัจฉเรชินะปัจฉระมัจยัมหิวหิรันตังมหีตะเล สทาปุเรน ตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิจิอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตูปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจัมมิ จรามิชินะปัจเจเรติบทที่สิบสาม พหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโกลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมพยุจิตสัมภรันติงโครัมปนารมกมักขมทักทยักขันขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคจวรังอติมัตตภูตังทาวากิจักกมัสนีวสุธานุนันตังเมกตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุกิตขาดกมติหัตถสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตตมุทรังอิวะคัพพินิยาจิจายะทุกทวะชนังชยกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวนเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปจลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิติงปุนเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิ ตุขาหติทพุทธเคนะสุทันทหตรังพรหมังวิสุทธิชุติมิตถิพิกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคทาถายโยวาจโนทินัทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพเปนินางปุเรนตวาปารมีสภาปุต ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะ โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเตสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสภาพุทธนังอคปโตปโมตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสหุทิตังสุขโนสมุทุตโตจะสุจิตทังพรหมจาริสุ ปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินากัตตวานิพันตัตเตปทักขิเนภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต